และรางวัลของเธอก็คือลู่วิ่ง ไปเลย เดินไปเลย วิ่งไปเลย ระเบิดพลังไปเลยครับ ถ้าเล่นเล่นเบาๆครับป๊าป๊าคุมอยู่ เวลาเล่นเล่นเบาๆครับ เล่นเบาๆเป็นไหมครับสโน ไม่ไม่เนี่ยเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวทะเลาะกันฮุกครับ แบบนี้มันจะกลายเป็นทะเลาะกันครับ สวัสดีโรมี่ไปขูดหินปูนมานึกว่าฟันจะหายยื่น <laughs> ไม่เลยแล้วไม่โยกด้วยนะทำไมอยู่ดีฟันยื่นก็ไม่รู้อาบูขึ้นไปบอกเพื่อนสิว่าเขาเล่นกันแรงหรือเปล่าอ่ะอาบูสมทบโลกบายเริ่ม แต่เล่นเบาๆนะ เล่นเบาๆนะ เบานะ วิทยาแจมไหมลูกไม่แจม เบานะ ต้องเบานะ ยังไง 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 เก็บฟันก่อนลูกเก็บฟันไม่งั้นปาให้เลิกเล่นนะลูกเก็บฟันก่อนปาให้เลิกเล่นเล่นเบาๆเป็นไหมไม่เข้าใจเหรอฮุกเลิกทับตัวเขาได้แล้ว ดูทรงแล้วไอ้ฮุกนี่แหละตัวสร้างเรื่องเลย ไปอยู่กับแก๊งของเธอเลยไป แก๊งหมาเล็ก นี่ นี่หมาเล็กสโนเล่นกับอาบูไปเลย ไม่ต้องออกมาสองคนนี้ถูกกักขังไม่ต้องเจอกันอีก ไม่ต้องพยายามฮุก ไม่ต้องพยายาม คนนี้ยังว่าง ตัวเท่าๆกันเล่นกันไหมหรือว่าจะเล่นกับคนนี้ก็ได้ แต่ว่าเล่นแบบเบาๆมือนะเล่นได้ฮุกเล่นกับเควินอ่ะเควินออกมาลูก มีเพื่อนอยากเล่นด้วย สองคนนั้นเลิกหวัง เธอไม่ได้เล่นกับเขาแล้ว โอเคไหมสโนเรารู้แล้วเธอคือพลังเธอไม่หมด แล้วตราบใดที่เธอเห็นเพื่อนคนเนี้ยที่พยายามจะไปหาเธอเนี่ย เพื่อนคนเนี้ยที่เขาทำทุกวิถีทางที่จะเข้าไปหาเธออะเราบอกเลยวันนี้เราจะกีดกันฮุกครับอ่ะ อู้ เอาไปเล่น เล่นอยู่กับตัวเอง ส่วนสโน มานี่ลูก มา มา โอ้โห แน่นอนว่าฮุกไม่ใช่รางวัลของสโนสโนมา และรางวัลของเธอก็คือลู่วิ่ง ไปเลย เดินไปเลย วิ่งไปเลย ระเบิดพลังไปเลยครับ เก่งมากครับ